ช่วยจะไปช่วยตีตรงนั้น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ น้องอ้อยหอยทอดนะคะ วันนี้น้องอ้อยก็มาอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้เรามาตก ปลาช่อนกันนะคะ น้องอ้อยจะใช้นี่เลย คัน Richman Instinct นะคะ ตัวนี้แล้วก็น้องอ้อยจะลองเท็กซัสดูนะคะทุกคน ไป ลุยกัน
โดนตัวปลาหรือเปล่า วิ่งไหม
มันก็กัดตรงตะลิ่งนั่นเลยนะ
ไม่ใช่ขายนั่นแหละใช่
อยู่
วิ่งไหม ลองเอานิ้วแตะๆขยับขยับแค่เอง ยกแล้วติ๊ก
มันเหมือนมันอยู่นะเนี่ยมัน
ถ้าอยู่ก็คอตึงครับ
แล้วก็
วัดดู
ฮะวัดได้เลยเหรอ อุ้ยมันคุดแน่เลย
คิดไว้ที่
อุ้ยมันคุด พี่ดาม
มันไม่เห็นฟองมันไกลไง
นู่นน่ะมันตรงนู้นน่ะ
ถ้ากัดคุดก็มีสิทธิ์ครับกัดแล้วคุดเลยไม่วิ่งไม่อะไรหลังเดียว
ล้างอย่างนี้ถูกไหม ตัวแรกก็เอาเรื่องเลยครับ
ยกตึกไว้ยันลงให้ตึงเลยตึงแขนเลยแล้วดึก ตึงให้มันคุดกัดแล้วคุดเลย
เพราะมันตึกใช่ไหมแล้วตอนที่เขาวัดที่เจมบอกให้เขาไอ้นี่เอานิ้วเขี่ยๆมันตึกตึก แล้วมันก็แน่นเลย
คุดครับ ล้างไว้อย่างเดียวล้างเกลือไว้
ดึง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 
มันคุดครับ
มันคุดค่ะ
กัดละมุด คุดอยู่ครับ
ดีดอย่างนี้เหรอ ถูกไหม
มันต้องออก
ว้าว เท็กซัสค่ะ แต่ว่า เฮ้ยไซส์แค่นี้เอาเรื่องเลยนะอ๋อ ดู
ก่อนก็อย่างนี้เลยนั่นแหละ
ดิ ไซส์แค่นี้ทำไมคุดเก่งจังวะ <laughs> แก ดู นี่ Richman Instinct Plus Weight 8 โอ้
กันให้ข้างบนแล้ว ไม่ชอบนะ
<laughs> ไม่ต้องก็ได้มั้งเนี่ยหรือต้องอ่ะ เพื่อความชัวร์
ตีมา
กัดกัดกัด
ดูฟองดูฟองวิ่งไหม วิ่ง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 ฟองขึ้นแล้ว
ไปแล้วทุกคนไปแล้วทุกคนไปแล้ว เฮ้ย
ไม่ได้รีดสาย
มันเอาหางไปเลย
ไม่ได้รีดสายไม่ได้ใหญ่มากเลยฟองมันน้อยเห็นไหม
หลุดแล้วเมื่อกี้เนาะ เราก็เอาใหม่ได้ครับ เอาใหม่ได้ครับทุกคน ตกเท็กซัสนะคะ เพราะว่าพี่ๆเขาก็ตีหัวจิกปลายางกระดี่ยางกระดี่เหล็ก เราก็เท็กซัสไปเลยจ้า
พี่ไกลกว่าเขาอะ
ฮะ
พี่ไกลกว่าเขา
ปลายางธรรมดานี่เราสามารถกอเฉยๆก็ได้ ถ้าว่าตกเท็กซัสนะคะ ตะกี้เราก็กอเฉยๆนะ กัดตึก ส่งสาย แล้วก็วัดว่าว กัด อย่าบอกนะว่า ปลาช่อนป๊อก แต่สายไม่วิ่งแฮะ มันไม่อยู่หรอ กัดอีกแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน <laughs> อ่อนจังเลยอะ ทำไมอ่อนอย่างเงี้ย อ่อนประสบการณ์มากนะคะทุกคน เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ส่งไปเลย ส่งยาวๆเลยไป อยากไปไปไหนรีบไปเลย <laughs> อ่อนจังเลยอะ
อยากขยับตัวแล้วนะเมย์อยากขยับตัวแล้วนะเมย์
ทำไมอ่อนอย่างเงี้ย อ่อนประสบการณ์มากนะคะทุกคน เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ส่งไปเลย ส่งยาวๆเลยไป อยากไปไปไหนรีบไปเลย
ใจเย็น ใจเย็น ดูกำลังมันด้วย ถ้ามันลอยแล้วก็ค่อย
ประมาณ3 โลได้
ขึ้นมาเดี๋ยวมันพุท
3 โล
โอ้มาเลยมา
โอ้ย
ตรงไหนได้เนี่ย
โอ้ต้องลงน้ำเนี่ยเราได้ตรงเนี้ย
มารอแค่นี้นะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยแล้วเหยื่อไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้เหยื่อเข้าคอ
ทั้งเท็กซัส
เท็กซัสมิดคอเลย
ดูนะครับมาดูในป่าเรามีปลาเหยื่ออะไรเนี่ย เหยื่อหายไปเลยครับ ลงถึงไส้เลยทีนี้
โอ้โห ไม่เห็นเหยื่อเลย
โอ้โห ไหนอ่ะ โอ้โหมิดคอเลยครับ เห็นแต่ตะกัวเห็นแต่ตะกัว
ดูดิ
คนนั้นคุดอยู่ขึ้นยังนะนิดขึ้นยัง โอ้ยตัวนะเป็นโลครับ
ตกเท็กซัสยังอ่อนประสบการณ์อยู่ ใครมีเทคนิคดีๆ แนะนำกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย